เรียนเชิญท่าน นาวาตรี พุทธิพงศ์ครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพครับผมนาวาตรีวุฒิพงศ์พงษ์สุวรรณ สมาชิกวุฒิสภาหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ เรียนท่านประธานครับ ทุกวันนี้ ประเทศไทยเนี่ย มี คดีความที่เกิดจากการใช้อาวุธ ปืน และวัตถุระเบิดจำนวนมากมายเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน นะครับเมื่อวานก็มี วันก่อนก็มี แล้วก็มีไปเรื่อยๆ แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่าอาวุธปืนเนี่ย มันมีอยู่ทั้งหมด สิบล้านกว่ากระบอกในประเทศไทยนั่นหมายความว่า คนร้อยละ ร้อยละเท่าไหร่ร้อยละประมาณหนึ่งในหกนะครับหกคนเดินผ่านมาทุกคนมีอาวุธปืน เราขับรถขับ ตามถนน นิดหน่อยก็ควักปืนมาไล่ยิงกันแล้วไปรับประทานอาหาร คอมเมนต์กับโต๊ะข้างๆ ก็ใช้อาวุธปืน ยิงกัน แต่ปัญหาก็คือว่า คนที่มีอาวุธเหล่านี้ หลายคนนะครับจดทะเบียนมีทะเบียน แล้วก็มาใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง บางคนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วย ก็เอาปืน หรืออาวุธปืนรวมทั้งวัตถุระเบิดเอามาใช้ใน กิจการที่ไม่ไม่ควรที่จะเอาไปใช้นะครับ บางคนก็เอาไปปืนไป ยิงอดีตภรรยา อย่างนี้เป็นต้น นะครับท่านประธานครับสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ได้เห็นชัดเจนนะครับว่า รัฐบาลมีความย่อหย่อน ในการควบคุมอาวุธร้ายแรง คืออาวุธปืนนั่นเอง จะไม่เห็นนะครับว่าจับได้หรือจับแล้วลงโทษอย่างไร ในคนที่ใช้อาวุธ มา ลงโทษหรือทำศาลเตี้ย โดยพลการเหล่านี้ ท่านประธานครับ ท่านเป็นอดีตนายทหารท่านคงเข้าใจดีว่า บางครั้ง เราไม่แน่ใจว่าคนที่เขา จะมีปัญหากับเราเนี่ยเขาจะยิงเราหรือเปล่า มันขนาดนั้นไปแล้ว นะครับ หลายต่อหลายคนไม่มีอาวุธนะครับอย่างผมเนี่ยผมไม่มีไม่เคยพกไปไหนเลย ผมก็ต้องมานั่งหวาดหวั่นว่าเอ๊ะ เราจะทำยังไงดีถึงแม้เราเป็นฝ่ายถูกนะถ้ามีอุบัติเหตุทางรถทางถนนเราต้องยอมยอมไป นะครับเราไปตาม สถานที่ ร้านอาหาร เกิดปัญหาขึ้นมาจะแก้ไขกันอย่างไร นะครับ จะยอมยอมกันทั้งๆเราเป็นฝ่ายถูกอยู่ล่ำไปหรือไม่ ท่านประธานครับท่านคงเห็นในข่าวทุกวันแหละครับท่านดูข่าวไม่ว่าจะเป็นช่องสามช่องแปดช่องไหนก็ตาม มีทุกวันไม่เว้นแต่ละวัน นั่นก็คือความย่อหย่อนในการควบคุมอาวุธและวัตถุระเบิดของเจ้าหน้าที่ นะครับจะปฏิเสธอย่างไรก็ไม่ได้นะครับว่าท่านมีอำนาจหน้าที่ที่จะทำ และเจ้าหน้าที่บางคนเอาใช้อาวุธเหล่านั้นไปทำซะเองครับเรียนท่านประธานครับก็ขออนุญาตว่าช่วย บรรจุในวาระแก้ไขว่าผม พยายามเสนอกระทู้อย่างรัฐมนตรีที่รับผิดชอบท่านไม่มาตอบเลยครับจับฉลากได้สามครั้งก็ไม่มาตอบครับ ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาตอบก็ขออนุญาตเรียนท่านประธานเพื่อทราบครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ก็